ดีใจมากเป็นเสียงที่ได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้ปีนี้เราเดินทางไปอย่างตรงเวลาแล้วก็สามารถข้ามปีใหม่ไปได้ตรงเวลาเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีวอร์มอะไรเลยแล้วก็ไม่อ้อมค้อมอะไรเลยนะครับ เราจะเล่นเพลงต่อไปด้วยกันร้องเพลงนี้ด้วยกันข้ามปีไปด้วยกัน
เอายัง ดูไลฟ์สดไหม ทำหรือยัง
อ้าว อะไร ให้อยู่แป๊บนึง ให้อยู่แป๊บนึง
เอายัง อ้าวสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาไลฟ์สดจากคุยหน้าจอ ของรายการ โทรทัศน์นะครับ ของทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะคุยไลฟ์สดของที่ บ้านนะครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ข้าพเจ้าขอส่งความสุข และความปรารถนาดี มายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ในปีที่ผ่านมา ล่วงแล้วมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ในบ้านเมืองของเรา ใน บ้านเมืองของเรา เรื่อง ในโอกาสวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ข้าพเจ้าขอส่งความสุขและความปรารถนาดี มายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ในปีที่ผ่านมา ล่วงแล้วมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น หลายอย่าง ในโอกาสวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ข้าพเจ้าขอส่งความสุข และความปรารถนาดี มายังท่านทั้งหลาย โดยทั่วกัน ในปีที่ผ่านมา ล่วงแล้วมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ในบ้านเมืองของเรา หลายอย่าง ดังที่ท่านทั้งหลาย ก็คงทราบกัน เป็นอย่างดีแล้ว เรื่องหนึ่ง ที่ควรกล่าวถึง ก็คือ ได้มีประกาศ ให้ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันนวมินทร์มหาราช และได้มีพิธี เปิด พระบรมราชานุสาวรีย์ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา มีประชาชนไปร่วมนาม ร่วมถวายราชสักการะ และรวมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ ยังมีเรื่องที่น่ายินดี คือเมืองโบราณศรีเทพ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นำความปลาบปลื้มใจมาสู่เราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน การที่บ้านเมืองเราดำรงมั่นคงและมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เพื่อที่ยอมรับของนานาประเทศชาติจวบจนทุกวันนี้ ก็ด้วยเราทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญความดีและมุ่งประโยชน์ของส่วนรวมมาโดยตลอด ดังเช่นโครงการต่างๆที่จะตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็เป็นการทำงานร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนและภาคประชาชนทำให้สมประสบภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ นอกจากนี้ทุกคนยังช่วยสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยโดยเต็มกำลังโดยเต็มสามารถ ด้วยเหตุด้วยเห็นชัดเจนจากการจัดการจัดแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
ไอ้เหนียวมันเข้ามาเล่นบ้านกูอยู่แหละ
ในปีใหม่นี้
แล้วมันก็มาเล่นบ้าน
ข้าพเจ้า
แอบแล้วแอบ
จึงใคร่ขอให้ท่านร่วมมือร่วมใจกันอย่างมั่นคงแน่วแน่ และหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้น ก็เผชิญปัญหาอย่างผู้มีสติ มีปัญหา และร่วมมือคิดอ่านปฏิบัติแก้ไขด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชาและด้วยความบริสุทธิ์ จริงจัง รวมกำลัง ความรู้ความสามารถของทุกคนทุกฝ่าย มาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ได้ดังนี้ ประเทศชาติของเราก็เจริญวัฒนาเป็นที่อยู่อาศัย อันสงบร่มเย็น ของบ้านเมืองทั้งหลายได้สืบไป ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จงคุ้มครอง รักษาทุกท่าน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรค ปราศจากภัยทุกประการ บันดาลให้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญหา ประสบแต่สิ่งที่พึงปรารถนาตลอดโศกหน้านี้และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะ เดี๋ยวรอชม อ๋อ ไลฟ์สดอยู่ นี่ กำลังไลฟ์สดอยู่ ด่านเขาดาวนะ กำลังไลฟ์สด นาน เขาดาวปีใหม่นะ กดไลค์ให้แชร์ด้วยนะ กดไลค์เลย